มาสลับสลับมากด เฮ้ยอันนี้คือแบบผมหัดเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
เหมือน
เปิดกันเหี้ยเลย อยู่ในสายเลือดไม่ต้อง warm แล้ว เอ๋กูสัตว์ใจดีให้ warm
ไม่บอกว่าหมอ
นี่แอคใส่เลย ไม่เกรงใจ อุ้ยเฮีย อุ้ย เฮีย กูลัง นี่ไอ จะเสียงใคร จะเสียงเคยใส่กูเลยนะแบบเสียงหายใจเบาๆเฮ้ยมองไม่เห็นเลย แต่แยนโบะ ตะโบะอะไรเล่ อุ้ย จำช็อต
แดกน้ำก่อนไหม
อัปปะจับปู ไอแม่เย็ด โอ้ยไม่โดนได้ไงวะไอสัตว์นี่ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย อย่าว่าแต่อาร์คเลยเหี้ยแค่พีโอ10มันก็โดนกูกินแล้ว ถ้าอาร์คนี่ไม่รอด ปืนก็หนักด้วยบอกให้อาร์คอะ
อะไรแล้ว
ประวัติศาสตร์เดิมบู อุ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดนนะ หายกับพี่ปุ๊บกูแตกเลย มึง
ปืน ปืนเล่นให้
เอ้ยไหนบอกเล่นยากไงเกมที่แล้วอ่ะ โอ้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  no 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 เขาดูลี่เลยอ่ะ โอ้ย
Red team win.
อ่า <coughs> มีปืนไหนที่คุณถนัดมากกว่านี้ไหมครับ <laughs> ออกออก
พอแล้ว
อ๋อพอแล้วโอเค
Randy, Kiko el Crazy.
Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe y la calle está llena.
Se acabó la cuarentena, el cuerpo.
แหล่งรวมสาวสวยน่ารักสุดเซ็กซี่ ดูได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ